โชคดีนักท่องเที่ยวสาวช่วยชีวิตหญิงกำลังจมน้ำได้ทันค่ะ วันที่ 13 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถจักรยานยนต์ สถานีตำรวจภูธรชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งมีคนเดินลงไปในทะเลหาดชะอำ บริเวณหน้าชายหาดชะอำเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมประสานกู้ภัยให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าโรงแรมเมธาวลัยชะอำ พบนักท่องเที่ยวสาวชาวกทม อายุประมาณ 25-28 ปี ในสภาพเดินลงไปในทะเลจมน้ำ แต่มีนักท่องเที่ยวสาวอายุ 27 ปี อาชีพแม่ค้าขายของทะเลสดตลาดจังหวัดราชบุรี ช่วยขึ้นมาจากน้ำไว้ได้ทัน โดยนักท่องเที่ยวสาวชาวกทม มีอาการพูดจาวกไปวนมาคล้ายคนเมา ก่อนประสานเพื่อนที่มาจากกทมด้วยกันมารับตัวกลับไป ด้านนางสาวส้มเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ ได้มาเที่ยวที่หาดชะอำกับเพื่อนรวม 4 คน นั่งเตียงผ้าใบอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ ก่อนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้และเห็นผู้หญิงเดินลงทะเลไป1คน ตนจึงตามไปดูพบว่าหญิงคนดังกล่าวกำลังจะจมน้ำ ห่างจากฝั่งประมาณ 20 เมตร จึงตัดสินใจลงไปในทะเลและช่วยหญิงรายดังกล่าวขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัย
คือพี่เขาเดินมาพี่เดินเฉียดขาแล้วก็เดินร้องไห้ตลอดทางตอนแรกหนูก็ไม่กล้าถามว่ามีอะไรใช่ไหมเขาก็เดินถ่ายรูปเหมือนกันส่งให้ใครดูหนูไม่แน่ใจ ทีนี้เขาก็เดินลงมาหาดทีนี้แฟนหนูบอกว่าเขาเดินลงน้ำแล้วแฟนหนูเขาเป็นผู้ชายเขาก็ไม่กล้าลงไปช่วยอะค่ะเขาก็เลยให้หนูวิ่งมาดูแล้วเขาลงไปครึ่งหน้าอกแล้วอะค่ะ
อืม เหรออืม
คุยโทรศัพท์ด้วยแล้วร้องไห้ไปด้วย
คุยโทรศัพท์
รู้จักกันไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
ค่ะเขาบอกว่าแฟนอะบอกว่าจะมารับแล้วหาไม่เจอก็กลับไปเลย
อ๋อมีการเมาไหมนะ
ไม่แน่ใจแต่เขาก็พูดวนไปวนมาอยู่นะคะแต่หนูไม่แน่ใจ